เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Adobe ที่รักเทป 5 นะครับ นี่คือเทปเกี่ยวกับ Blur and Sharpen ฮะ เพราะคราวที่แล้วผมพูดเรื่องว่าผมจะพูดถึง Channel นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมพูดผิดครับ เราจะพูดถึง Blur and Sharpen ก่อนนะครับ เพราะว่า มันเรียงเอฟเฟกเป็นตัว A B C นะครับเรียงตามตัวอักษร เอาครับ ตัวแรกที่เราจะพูดในโฟลเดอร์นี้ครับ ซึ่งโฟลเดอร์นี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากฮะ ใช้กันบ่อยมากทีเดียว ผมจะพูดถึง Anti Alias นะครับ สมมุติว่าผม นี่เห็นนะฮะ ที่ตัวจอทางขวาบนผมจะเขียนคำว่า fill นะครับ Anti Alias สำหรับคนที่ใช้ Photoshop เป็นอาจจะง่ายฮะ หรือ Illustrator จะง่ายฮะ มันคือการเบลอขอบของ subject นั้นให้จางลงเพื่อกลืนกับภาพด้านหลังฮะ มันเหมาะกับการ import artwork จาก GIF ไฟล์ GIF ไฟล์ JPEG หรือ AI อะไรก็ตามเมื่อคุณเอาเข้ามาใน Adobe แล้วมันเกิดไม่เบลอไม่อะไรก็ตามให้คุณนะครับ มันไม่เนียนคุณสามารถใส่ Anti Alias ได้นะครับ ซึ่งผลที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับ Fill นะครับ ดูที่ตัว F ให้ดีๆนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันเคลื่อนไปนิดนึง มันคือการเบลอนิดเดียวของภาพนะฮะ ซึ่งภาพตัวนี้ผมเป็นภาพที่ มันค่อนข้างกลืนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเอาภาพที่ไม่กลืนมาจะเห็นชัดขึ้นฮะ มันจะลดการแตกของพิกเซลลงนะครับ นะครับ Camera Blur นะครับ Camera Blur คือการเล่นกับเลนส์ของกล้อง ซึ่งมันเป็นตัวปลอมนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่เหมือนมากแต่มันช่วยได้ สมมุติว่าเราดูหนังอยู่นะฮะ ถ้าผมไม่พูดว่าผมใช้เอฟเฟกต์คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ดูนะครับ เวฟ เห็นไหมฮะ มันค่อนข้างเหมือนการหมุนเลนส์ที่หน้ากล้องนะครับ เพื่อปรับโฟกัส ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปลอมขึ้นมาฮะ ช่วยคุณได้สำหรับคนที่ต้องการเล่นแล้วไม่ค่อยแน่ใจว่าจะถ่ายดีไหม กลัวเปลืองฟิล์ม ต่อมา Channel Blur นะครับ Channel Blur คือการเบลอทีละส่วนนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามี Red Green Blue Alpha Blur Behavior และ Blur Dimension นะฮะ มันต่างกันยังไง Red ก็คือ Red ครับ ลองดูนะฮะ นี่คือการเอาสีแดงให้เบลอฮะ เห็นไหมฮะ ภาพมันเพี้ยนไปแล้วนะครับ Green เห็นไหมฮะ พวกนี้มันคล้ายๆการ ดึงส่วนนั้นออกไปจากภาพนะครับ ไม่ดึงทั้งหมดฮะ สังเกตได้ว่าการเบลอแบบนี้แล้วภาพแต่ยังคงชัดแจ๋วอยู่นะฮะ Alpha คือตัวที่จะช่วยให้คุณปรับเบลอให้มันไม่หลุดโลกเกินไปนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เริ่มเบลอนะครับ เพราะว่าเราเบลอทุกสีนะฮะ ถ้าเบลอทุกสีมันก็จะเบลอครับ Alpha เป็นตัวที่ช่วยให้คุณไม่เบลอหลุดโลกเกินไปสำหรับคุณที่ต้องการที่ ปรับ นะฮะ Repeat Edge Behavior Repeat Edge คือการปรับไม่ให้ ตัวไฟล์ของมันเนี่ย เสียเนื้อฟิล์มไปนะฮะ ดูนะฮะ ฟิล์มตรงขอบจะเสียไปแล้วเห็นไหมฮะ แต่ถ้าผมเอาใส่ปุ๊บ มันก็กลับมาฮะ ถ้าออกก็ หายไป horizontal และ vertical นะครับ คือแนวนอนและแนวตั้งนะฮะ horizontal คุณจะเห็นได้ว่าภาพสีฟ้าๆตรงนี้จะกลายเป็น ภาพสีฟ้ามันจะไปเบลอตรงเป็นแนวนอนนะฮะ และถ้าคุณเป็นแนวตั้ง มันจะเป็นแนวตั้งฮะ และทั้งตั้งและนอน Compound Blur นะครับ Compound Blur คือเบลอในสิ่งที่คอมคิดว่าคอมจะเข้าใจว่ามีสิ่งที่เด่นและไม่เด่น สิ่งที่ไม่เด่นจะถูกสั่งให้เบลอครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ว่าผมจะปรับขนาดไหนแล้วยังอ่านได้ว่า Slurpee Boy ได้เห็นไหมฮะ ในขณะเดียวกันผมสามารถ reverse ได้ครับ สิ่งที่เด่นก็จะหายไปเห็นไหมฮะ Slurpee Boy หายไปแล้วนะครับ กลับมาอีกครั้งฮะ
เป็นเพียงมุมมองของฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น ดังนั้นเมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจน แล้ว
Compound Blur จะดี
จะต้องมีการพูดคุยนโยบายของนปชด้วย
ก็ต่อเมื่อคุณต้องการทำเป็นเล่นมุมกล้องใช้ควบคู่กับ
หากไม่ตรงกันก็จะไม่มีการเจรจากันต่อไป
Camera Blur หรืออะไรก็ตามนะครับ
ส่วนการแก้ไข รัฐธรรมนูญ
Directional Blur Directional Blur คือการสั่งให้เบลอ
นปชนั้นเห็นว่า ควรมีการนำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 มาใช้
โดยเป็นทิศทางฮะ ตัวนี้จะทำให้เนื้อฟิล์มไปเลยนะฮะดูนะครับแฟบเห็นไหมฮะ
แล้วค่อยมาแก้ไขในประเด็นที่ยังเป็นปัญหา
ไปแล้วนะครับ
เรื่องการตัดสิทธิ
คุณสามารถสั่งให้มันหมุนได้ฮะ เพราะว่ามันเป็น directional ฮะ การเบลอแบบนี้ดีกับการทำเอฟเฟกต์ blue screen รถวิ่งชนใสหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องคิดว่า มันต้องการการเบลอเป็นทิศทางนะฮะ สังเกตได้ว่าเบลอจนแทบดูไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะ ซึ่ง ตัวนี้จะต่างกับตัวต่อไปครับ คือ fast blur ครับ fast blur เป็นการ
ส่วนข้อเรียกร้องจากกลุ่มนปชให้นายกรัฐมนตรีประกาศวันยุบสภาให้ชัดเจน
จำลองการเบลอโดย กล้อง
แล้วจะสลายการชุมนุมโดยทันทีนั้น
นึกออกไหมฮะ เหมือนกล้องที่
นายแพทย์ธีรณัฐสุขรักษ์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่า
เรา หมุนไปเร็วมากจนม
นายกรัฐมนตรีมีช่วงเวลาการยุบัสภาในใจแล้วแต่ที่ไม่ประกาศนั้นเป็นเพราะต้องหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
น ภาพเป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือนกันเดิมนะครับ repeat 8 pixel มันคือการทำให้ภาพไม่เสียฮะ
อย่างไรก็ตามหากพิจารณาตามกำหนดหมายแล้ว
เพราะถ้าผมเอาออกมันก็จะเสียด้านข้างหรือด้านบนล่างไปนะฮะ
การยุบสภาก็จะอยู่ระหว่างวันที่ 14 ถึง 30 กันยายนนี้ แต่ก็ยืนยันว่าการประกาศนั้น
Gaussian Blur จะเหมาะกับการทำเป็นแบบ
ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเพราะกลุ่มคนเสื้อแดงกำลังหมดแรงจูงใจ
อะไรที่ surreal หน่อยนะครับ
ไม่เพียงแค่กลยุทธ์การเจรจา แต่เป็นการโยนภาระให้รัฐบาลเป็นฝ่ายตัดสินใจว่า
Ghosting ครับ Ghosting มันจะทำให้ภาพ
จะทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ซ้อนกันครับ เห็นไหมฮะ
หรือเดินหน้าไปตามข้อเสนอ
ซ้อนกันครับ
ซึ่งนี่อาจเป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายของนายกรัฐมนตรี
ตัวนี้เหมาะกับการทำเป็น flashback ความหลอนอะไรก็ตามที่จะขึ้นมานะฮะ
จนถึงขณะนี้นะคะแกนนำนปช ต่อไป จนกว่านายกรัฐมนตรี
ผมลืมบอกไปนะทุกเอฟเฟกต์สามารถใส่ซ้อนกันได้นะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับประเด็น
ซ้อนแล้วซ้อนอีกถ้าคุณต้องการปรับให้มันหนักๆไว้นะครับ Sharpen Sharpen คือ การทำให้ภาพชัดชิบเป๋งครับ มันคือการเนี่ยเห็นไหมฮะ คุณสามารถเห็นผมของผมเป็น ผมเลยอะฮะ ซึ่งถ้าเอาออกปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยเห็นเห็นไหมฮะ มันเหมาะกับการคนที่ต้องการภาพแนวๆหน่อยฮะ Unsharp Mask โดยใจความหลักแล้วมันตรงข้ามกับ Sharp ฮะ มันคือการทำให้เบลอครับ เห็นไหมฮะ แต่ที่ผมจะบอกประโยชน์ของ Unsharp Mask ก็คือมันสามารถช่วยลด noise ของเทปที่คุณใส่เข้ามาเมื่อมันเกิดการ คือเวลาที่คุณถ่ายเนี่ย คุณอาจจะมองไม่เห็นฮะแต่พอคุณเอามาใส่ในคอมเนี่ย มันจะเกิด การเคลื่อนไหวของภาพ ซึ่ง ลองดูนะครับ สมมุติว่าผมเวลาที่ผม ภาพเร็ว มันจะเกิดเนื้อฟิล์ม แตกขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ พอผมเอาออกปุ๊บ มันจะมีความแตกของเนื้อฟิล์มขึ้นมาทันทีเลยผมใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะยากที่สังเกตครับ มันจะดูดีขึ้นทันทีฮะ Unsharp Mask ประโยชน์ของมันคือ เมื่อคุณถ่ายมาแล้วมันเป็นกล้อง แล้วคุณเอาเข้าคอมแล้ว มันเกิดภาพแตกแบบดิจิตอลขึ้นมา คุณสามารถใส่ Unsharp Mask เข้าไปแก้ช่วยได้ฮะ เอาละครับ หมดแล้วครับสำหรับวันนี้ของ Blur และ Sharpen นะครับ อาทิตย์หน้าเราจะมาพูดเรื่อง Channel กันครับ